พี่น้องว่าเบิ่งรอบสอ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 งของมือนี่เนาะเดี๋ยวเบิ่งเดี๋ยวเบิ่งเด็กน้อยเขาเล่นกันเด็กน้อยเขาเล่นกันเขาสิเล่นแบบจังใดเบิ่ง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 นี่ก็เบิ่งบรรยากาศไปฟังๆก่อนนี่บรรยากาศอยู่บ้านกันจังซี่เด็กน้อยให้เบิ่งเด็กน้อยเขาเล่นนี่
เช้าแล้ว
เล่นเด้อนี่เบิ่ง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 บรรยากาศอืม
แม่เธอกูมันยังบ่ตื่น
พู่กันเล่นนี่อย่างพู่กัน
รถอ้อย
รถอ้อยรถอ้อยได้ไป
อันนี้เป็นลังจอดนอน
เออได้ไปตัดอ้อยเนี่ยบ่ บักบักลาบักลาซื้อหยังเกาะ ภูมิอันนี้ซื้อหยังเนี่ย น้องพู่กันน้องพู่กันเบิ่งเบิ่งไก่ตีกันเบิ่ง พุ่นน่ะเบิ่งไก่ตีกันเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วเชียร์อันไหน เชียร์อันไหนเชียร์อันไหน เบิ่งเบิ่งเบิ่งไก่ตีกันเอาเด้อเอาเด้อเอาเด้อ ฝ่ายซ้ายคืออันไหน เออฝ่ายซ้ายอันไหนฝ่ายซ้ายไก่ขวา ไก่ที่ตีกันที่เซิงกันเนาะพี่น้องเอ้ย เอ้ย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 ไปแล้ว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 อืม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 ไปแล้ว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  ตีกันเสร็จเรียบร้อยแล้วอืม เดี๋ยวรถอ้อยอันนี้อันนี้อันนี้รถอ้อยบ่ ได้จากตันเนี่ยคันเนี่ยคันนี้ได้จากตัน คิดว่าคันนี้ได้จากตัน เฮ้ <laughs> บ่รู้คันนี้ได้สิได้หลายบันไดเนี่ยขายสิได้หลายบันไดเนี่ย
หกตัน
ฮะหกตันเออของพู่กันสิได้จากตันฮะ บ่รู้เอ้ย <laughs> น้องพู่กันบ่รู้แม่นบ่
ออกให้แล้วคันนี้ออกให้แล้ว
ฮะ คันนี้ออกแล้วบ่เออ
เอ้า
ผู้ใดไปตัดมาให้เนี่ยผู้ใดไปตัดมาให้อ้อยเนี่ย เออ ผู้ใดไปตัดมาให้อ้อย
เห็นอยู่กล่องได้ไง
เออเห็นอยู่นี่ก็เลยเอามาแม่นบ่อืมเออ
ไปว่าไฟวิ่งกับใจปรากฏอ้อย
เบิ่งเด็กน้อยเล่นกันพี่น้องเอ้ย <laughs> เด็กน้อยเล่นรถอ้อย อืม เออแก่อ้อยเนาะพุ่นน่ะ พุ่นน่ะของเล่นเพิ่นพุ่นน่ะเพิ่นก็จินตนาการไปว่าอันนี้ อันนี้เป็นรถแมคโครอันนี้เป็นอันนั้นอันนี้อันนี้เป็นรถอ้อยหั่นตั่ว
ช่วงไปฟังหมอลำมารถติดตมบัดเนี่ยรถไปฟังหมอลำ
เออ เออ <laughs> เออ
บึ้ง
นี่นี่นี่เบิ่งบรืนบรืนบรืนเอาเล่นดีๆ เออ เอา
อยากจะตามกันเลย
เอาตามกันเลยตามกันเลย เออ อ้อยล้มแล้วพุ่นน่ะอ้อยล้มแล้ว
อ้าว
เออ
อ้าว
อ้อยเหียซ้ายเหียซ้าย อืม <laughs> เออ นี่แหละหนูไปทางใดล่ะ อันนี้มีกรงหนูมีหนูอยู่บ้านกะเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงหมู เลี้ยงหมูหนู นี่บักนาวมาเบิ่งบักนาวพี่พี่น้องช่วงนี้ก็หน้าสิแบบหน้าหนาวแหน่ หน้าหนาวก็สิแบบ มันก็สิแบบนี่แหน่ เออบักนาวก็สิบ่ออกหน่วยปานใดแต่ว่าสิออกดอกเด้ บักนาวก็สิออกดอกไอ้ซุมต้นไม้ชวนชมจั่งซี้ก็ เริ่มเป็นดอกเพราะว่ามันหนาว หนาวแล้วดอกดอกไม้ซุมซุมดอกไม้ก็สิออกดอกแหน่จั่งซี้นะ อือสะออนต้นนี้แหมพี่น้องเอ้ยข้อยเบิ่งเบิ่งข้อยสิให้เบิ่งนี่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 ดอกไม้ คุณแม่เลาปลูกไว้แบบ งามงามอะเบิ่ง แต่ว่าหากช่วงนี้บ่ทันได้เป็นดอกดอกพี่น้องแต่ว่าหั้นงามอีหลีเดะนี่ นี่เบิ่งเอา ต้นไม้งาม แล้วซุมต้นบักนาวเบิ่ง ต้นบักนาว ปีนั้นเป็นพุ่มเป็นพวงแบบเนี่ยจั่งซี้เป็นพุ่มเป็นพวงแบบดีดีนี่ นี่นี่หน่วยมันนี่เห็นบ่ อืมถ้าช่วงถ้าช่วงหน้าฝนนี่เป็นพุ่มเป็นพวงดีดีเดะนี่นี่แต่หน้าหนาวก็สิ อ่าดอกมันก็สิโลนแหน่แต่เริ่มจับ เริ่มจับแล้วล่ะเริ่มจับเป็นดอกเริ่มจับเป็นหมากละเนี่ย ก็เริ่มมีหมากมีหยังไป ละมุดก็เริ่มเป็นหมากเป็นอิหยังไป อืม เอาเท่านี้ละพี่น้องเอ้ยมาถ่ายแบบคลิปเบาๆเนาะคลิปเบาๆดูใบ สบายๆสไตล์เบ้งบอลแอะแอะแอะ อืม